วัดเขาเขื่อนลั่นนะที่เราเข้ามาเนี่ย แต่ว่ามันมีความพิเศษตรงไหนเลยป่ะฮะ มันมีร้านจิบกาแฟร้านอาหารและชมเขื่อนอยู่ข้างในวัดนะ เออเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ทำไมมันอยู่ในวัดได้ล่ะ เรามาติดตามชมนะ ที่เราเห็นข้างหน้านี่ก็เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ธรรมชาตินะไม่มีฝาผนังนั่นนะ สวยนะโบสถ์เนี่ย เนี่ย มี ที่เดินกรรมฐานนะเดินจงกรมฮะเนี่ย แล้วร้านอยู่ไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ในวัดอะ เดินไปเรื่อยๆกันนะ เห็นแต่พระเห็นไหมนะ สาธุ พระ โบสถ์ธรรมชาตินู่นนะ เดี๋ยวเราดูดิ ว่าอยู่ตรงไหน มีระฆังด้วยนะ เอ๊ะตรงนี้มีรถจอดเยอะๆนะหรือว่าตรงนี้หลังสังกะสีเขียวเนี่ย ใช่ไหม เออน่าจะใช่นะ โอ้โหใช่ฮะใช่ใช่ นี่มีปลาเผามีอะไรด้วยเนี่ย โอ้นี่นี่สวยงามสวยงาม โอ้ เออว่ะ สุดยอดเลยเนี่ยโอ้มีไก่เมด้วยนะ เป็นเต็มเลยนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ โอ้เขาบอกชมเขื่อนจริงด้วยว่าชมเขื่อน สุดยอดเลยนะชมเขื่อน อ๋อนี่เขาจัดงานมั้งเนี่ย ชมเขื่อนจริงนะ โอ้นี่เราอยู่ตรงเขื่อนนะลำตะคองนี่ เขายายเที่ยงนะ มีทางด่วนด้วย โอ้เนี่ยมีรถไฟที่เขาเจาะภูเขาอยู่ตรงนั้นนะเจาะทะลุตรงนี้นะ โอ้วิวนี่เราไม่เคยมานะเนี่ยคนเต็มเลยร้านอาหารนะ คนเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาว่าจะมีที่นั่งกินไหมเนี่ยหรือว่าเขาจองเต็มวะ ดูนะ เขามีโชว์ในร้านด้วยนะนี่ มีโชว์ด้วยนะเนี่ย นี่มีสามล้อด้วยสามล้อรอรัก ไอ้ยะนี่สามล้อรอรักเขาบอกสามสามล้อรอรัก นี่สามล้อรอรักนะ รถเก่าๆนะโอ้นี่มีรถจี๊ปลุงด้วยจี๊ปสีแดงของลุง นี่นี่ สวยงามนะ ท้ายท้ายนี่ก็เป็นเขื่อนลำตะคองนะ โอ้โห วิว ที่เห็นนู่นก็กังหันเขายายเที่ยง แล้วก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์ด้วยแหละ โอ้นี่ บรรยากาศนะโอ้ข้างหลังเห็นพระด้วย แต่ก็มีรถตุ๊กๆด้วยนะ นี่ตุ๊กๆด้วยนี่ นี่เรือนจำ อะไรวะเรือนจำเขาเขื่อนลั่นเหรอแท็กซี่นี่แท็กซี่ ตุ๊กเนี่ย นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เดินชมสวยๆนะมีคนมาถ่ายรูปเช็คอิน อืมฮะ โอ้ตรงนี้สวยว่ะ ตรงนี้โล่งไม่มีอะไรบังนะ โล่งๆเลย นี่มุมนี้สวยเนี่ยกว้างนะน้ำเต็มนะเขื่อนลำตะคองนะ สุดๆแต่หันมาทางนี้ปุ๊บโอ้โหพระพุทธรูปสวยงามนะขาวจั๊วะนะ พระพุทธมิ่งมงคลศรีชลทานคลองไผ่นะเนี่ยเห็นไหม สวยงามมากเลย มีพญานาคด้วย หันมาก็จะเจอร้านกาแฟเอ้าร้านกาแฟนี่เท่ว่ะ เออป้าเท่ นี่ ไอ้ยะ โอ้มันมีจุดอันนี้ด้วยดีว่าเช็คอินดีว่าเดี๋ยวนะลุงไปดูก่อนเนี่ยร้านกาแฟอยู่ข้างในเนี่ย สวยๆนะเออเดี๋ยวเขาไปกินโอ้รถจี๊ปหลายคันเลยว่ะ อันนี้คือจุดเช็คอินนะ นี่ไงฮะคำว่า love อยู่นี่ love เห็นไหม ไอ้ยะ สวยมากนะ นี่จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมาก นี่ลุงตั้ง action หน่อยนี่ love ลำตะคอง สวยงามสวยงาม โอ้โหมันเป็นวิวอะไรที่สวยงามมากวะเนี่ย แม่สวยจริงๆคุ้มค่าจริงๆเออสวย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  เนี่ยมันก็จะมีจุดที่ไปนั่งกินกาแฟตรงนั้นเนี่ยยื่นออกมา ใช่เรียบเลย นี่มาดูนี่เดี๋ยวจะไปเดินชมร้านกาแฟกันนะ เนี่ยโอ้ต้นไม้ร่มรื่นนะเนี่ย ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปนกเงือกด้วยเห็นปะเห็นนกเงือก นกเงือกแล้วมันอยู่ไหนอะนกเงือกมีแต่รูป ไม่มีนะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะสวยๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปชมในร้านกาแฟกันนะว่าเป็นยังไงนะ โอ้โหนี่เราเจอรถจี๊ปแดงอยู่แล้ว เอาตรงนี้มันเป็นร้านใหญ่เลยนี่ฮะ มันไม่ใช่ร้านเล็กๆกันเนี่ย เนี่ย นี่ เนี่ยเนี่ยร้านกาแฟใช่ไหมมันเป็นรถไออีซูซูรถบัสเว้ย นี่นะ นี่นะเรือนจำคลองไผ่ว้า โอ้เข้าท่าเว้ย โอ้ร้านกาแฟนี่เนี่ยเนี่ยเขาเอารถบัสมาทำนะ สวยๆนะ อืมสวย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  อ๋อมีห้องแสดงผลิตภัณฑ์ราชทานฝีมือผู้ต้องขังนะ โอ้นี่เรามาชมได้นะ มีของโอ้นี่มีของของ เขาทำของผลิตภัณฑ์ที่สวยนะ มีหลากหลายนะเยอะแยะ มากมาย โอ้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะ ส่วนมากก็เป็น กระเป๋านะกระเป๋าหิ้วเนี่ยโอ้ เป็นของ นี่มาเดินชมนะ
ถ้าเรือนจำไหน
เรือนจำมันอยู่ด้านหลัง เรือนจำมันอยู่ทางนู้นมันอีกที่หนึ่ง ไอ้ตรงนี้เป็นลานจอดเนี่ยเนี่ย ลานจอดรถตรงนี้โอ้คนเยอะแล้วเนี่ย เนี่ย เออเขาจอดกันตรงนี้นะเมื่อกี้เราไปจอดในวัดนะ โอ้นี่ต้องมาจอดตรงนี้นี่ฮะ ตรงนี้มันร่มรื่นนะต้นไม้นะ มันน่าจะเป็นน่าจะเป็นของเรือนจำอะ เรือนจำเขามาทำ อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย มีสุนัขแสนรู้ด้วย แล้วทำไมนอนกันแผ่นแบนไปเลย อ๋อค่าอาหารหมาน้องหมาอะไรของมันเนี่ย อ๋อหมาแสนรู้เขาบอก สงสัยช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนนอนนะไม่มีคนเฝ้านะ นี่หมานอนแทนแบนเลย อืมมันจะมีช่วงเป็นเวลามั้ย นี่มาดูรถจิ๊บลุงดีกว่าสวยๆนี่ รถจิ๊บแดง สวยงามมาก เออก็เดินถ่ายรูปก่อนอันนี้โอ้จุดจุดนี้จุดนี้สวยเนี่ย นะเนี่ยมานั่งกินกาแฟชม เขื่อนนะตรงนี้เขาทำเคาน์เตอร์บาร์ไปเลย เนี่ย
ร้อนไหมน่ะ
โอ้โหนี่สวยเนี่ยเนี่ยนั่งจิบแล้วก็ชมกังหันชมเขื่อนนี่แหลมมากนะ เป็นบรรยากาศที่น่าเชิญชวนนะ
ฮ้อนก่อน
ร้านนี้เขาเรียกว่าร้านคุกคอฟฟี่นะ คุกคอฟฟี่ คุกที่ย่อมาจากเรือนจำนะ โอ้ น่าดูชม เป็นร้านกาแฟที่หลายคนไม่รู้นะ แต่ผมเชิญชวนนะเป็นบรรยากาศร่มรื่นนะที่จอดรถกว้างขวางนะ มีทั้งร้านกาแฟและร้านอาหารนะ ชมเขื่อนวิวสวยมากเลยนะ เนี่ย ถ้าเรามาเห็นด้วยตาของเราที่สวยกว่า ผ่านเลนส์กล้องนะผ่านเลนส์ตาเราสวยกว่าผ่านเลนส์กล้องนะ นี่นะสวยไม่สวยก็ดูดิมุมนี้หลายคนไม่ทราบนะ สวยมาก มันเขียนว่าลั่นลักณเขา เออณเขาเขื่อนลั่น อะไรวะ โอ้ ทะลุเลยนะ สวยๆเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟคุกคุกคอฟฟี่นะ เนี่ยเนี่ย โหชื่อมันแปลกนะคุกคอฟฟี่ก็คือย่อมาจากกาแฟเรือนจำนี่แหละเนี่ยจะเข้าไปสั่งสักแก้วหรือว่าจะอร่อยไหม
โอเคสั่งเลยลุง
โอเค
โอเค
นี่เราจะว่าเอาสักแก้วดิมันก็จะอร่อยนะ โอ้โหนี่มัน กรมราชทัณฑ์แล้วนะสั่งตรงไหนเนี่ยสั่งตรงนี้ใช่ไหม โอเคสักแก้วดีกว่าเอา S S หวานน้อยฮะ S หวานน้อยนะ
เอห้าสิบหนึ่งนะคะเย็นเนาะ
ไม่ F F ยี่ห้าพอ
เอายี่ห้า
ครับ โอเคนะเรือนจำเลยนะเนี่ยเนี่ย เขาบอกว่าหญิงใจแตกคดีหญิงใจแตกคดีชายใจง่ายโอ้ตายแล้วเราจะเจอคดีชายใจง่ายไหมเนี่ย มีคดีชายหลายใจไหม ตายนะไม่ได้นะเขาบอก โอ้นี่เห็นไหมโดนจับมาขังตรงนี้นะ ตายนะไม่ได้นะเราต้องอยู่ไกลๆนะอันตรายเว้ยนี่มีสัญญาณเรียกไปรับกาแฟด้วย โอเค มา รับเครื่องดื่มด้านนี้เลยนะ ขอบคุณครับอันนี้รับอันนี้ตรงนี้นะ โอ้นี่เขาบอกว่าง่วงนอนก็เอสร้อนนะ move on ก็มอคค่าไอ้ยะ วงหาก็คาปูอ่ะ miss you ก็ลาเต้ไอ้ยะ ว้าเหวก็ชาไทยเปลี่ยวใจก็ชาเขียว รักเดียวอเมริกาโน่โกโก้สำหรับคนน่ารัก ส่วนคนอกหักส่งน้ำเปล่าก็พอโอ้โห รถคันนี้บรรทุกนักโทษกว่าหมื่นคนโอ้โหนี่ใช้งานมากกว่าหกสิบปีแล้ว โอ้นี่เป็นรถที่บรรทุกนักโทษมานะเขาบอกตอนนี้เขาปรับมาเป็น ที่ทำร้านกาแฟนะอ๋อก็ดีนะมันเลยชื่อว่าคุกคอฟฟี่ โอ้โอเค จุดชมวิวสวยๆนะ มาแล้วนะเขาเขื่อนลั่น เรือนจำ กลางคลองไผ่ ฉากหลังสวยๆนะลำตะคองนะ สวยงามมากเลย สวยๆนะ เรือนจำคลองไผ่ แต่เป็นร้านกาแฟนะ ชื่อกาแฟคุกกาแฟนะ ถ้าใครแวะมาแถวลำตะคองนะต้องมากินนะตรงนี้เดี๋ยวจะ ไม่ถึงลำตะคองนะฮะ คุกกาแฟ จิบกาแฟแลวิวนะ โอ้เป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะร่มรื่นนะเนี่ย เขาจะเขียนว่า เรือนจำชั่วคราวเออเรือนจำชั่วคราวเขาเขื่อนลั่นสังกัดเรือนจำกลางคลองไผ่นะ ขาเดินเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น บริเวณที่จอดรถแล้วก็จะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารเลยนะ ต้องมาใช้บริการนะต้องมาส่งเสริมเลยนะ ร่มรื่นนะ กว้างขวางนะมีร้านกาแฟและมีร้านอาหารนะ อยู่ติดกับวัดเลยนะมีโอ้มีที่จำหน่ายต้นไม้นะ อืม มีที่ตัดผมท่านชายแล้วก็มีที่ล้างรถด้วยนะ เนี่ยเนี่ยที่ตัดผมอยู่นี่แล้วก็มีที่บริการล้างรถนะ แล้วก็ข้างนอกก็มีที่จอดรถอีกนะกว้างขวางนะ ถ้าใครมีโอกาสก็มาใช้บริการได้นะถ้ามาแถวลำตะคองนะฮะ บรรยากาศดีมากนะ